วันนี้เอาใจคนชอบอาหารอีสาน เราพามากันที่ร้านลาบเป็ดป สี่ เอกมัย ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นร้านอาหารอีสานที่มีรสชาติแซ่บสะใจ นั่นก็เพราะเจ้าของร้านมีประสบการณ์การทำอาหารอีสานมาอย่างยาวนาน และได้นำสูตรความอร่อยมาแบ่งปันให้ชาวกรุง ได้ลิ้มลองรสชาติแบบอีสานแท้ๆ เริ่มจากเมนูเด็ดของร้านอย่างลาบเป็ด เนื้อเป็ดเหนียวนุ่มคลุกเคล้ากับน้ำลาบรสเด็ด ถัดมาเป็นตำกุ้งสด เส้นมะละกอสดกรอบพร้อมกุ้งสด จะทานเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยก็สั่งได้ตามชอบ ปากเป็ดทอด กรอบกรอบเค็มๆ ไว้เคี้ยวเล่นเพลินๆ และต้มแซ่บไก่ใบมะขามอ่อน สดน้ำซุปรสแซ่บจี๊ดจ๊าดคล่องคอ อยากเปลี่ยนรสชาติอาหารมารับประทานอาหารอีสานแซ่บๆ ก็มาที่นี่กันได้ เป็นอีกสถานที่ที่เราขอเช็คอิน ลาบเป็ดป สี่ เอกมัย
By the wayside.